วันนี้เราจะ เดินทางลง เที่ยวลำห้วย เมื่อวานขึ้นเที่ยวน้ำตก ไปไม่ถึง เย็นซะก่อน ต้องรีบกลับ วันนี้มาแก้ตัวใหม่ <laughs> ว่าจะไปถึงหรือเปล่า ได้ยินข่าวว่ามีแก่งพลานหินสวยงาม ก็เลย ชวนคณะมา เที่ยวสำรวจทาง จะได้นำสถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม ให้แก่ เพื่อนๆเนี่ยที่ได้ดู ช่องผม จะได้ มีโอกาสได้เปลี่ยนบรรยากาศ เผื่อได้มีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้ อยู่สันเขื่อนศรีนครินทร์นะครับไม่ไกล ปีนี้มาหมกอยู่ที่ ศรีนครินทร์ก่อน นี่คือต้องผ่านไร่เขาลงห้วย อาห้วยเอ้ไม่ใช่ผิดผิดผิด <laughs> เห็นเขา เขาสูง โอ้น้ำ น้ำลำห้วย กระท่อมนี้หรือเปล่าที่ว่าคนละที่มั้ง เขาแนะนำว่าจะเจอถึงพระลานหิน โอ้ย ผักกูด
ทางนู้นก็ดีสมบูรณ์ไว้ดีเลย
ที่ขัดทำผักกูด
ฟังนู้นน่าจะสมบูรณ์กว่า
ผักกูดไอ้
มันอะไรเป็นหมด
ผัดน้ำมันหอย อร่อยจริงๆ
น้ำของเราก็ไหลไหลอย่างเงี้ย นี่นะ
เฮ้ยลำไม่พูนะครับ
โอ้เนาะ
นี่
เราก็
โอ้โห
อือหือ
สวยงาม <coughs> โอ้โหใช้ได้ ห้วยใหญ่
เออพวกมันก็ปลูกเลย ที่ดีเตอร์
มันน่าจะทำแคมปิ้ง เพราะว่าคนส่วนมากมาเที่ยวมาทำแคมปิ้งกัน เอาอาหาร รถไปไปจอดแล้วก็ เปิดทางไปถึงเดินทางไปถึงอยู่พลานหินหน่อย
โอ้ยเยอะมามาเราให้สบายเลย
ธรรมชาติสวยงาม
โจ้อะ
รถโฟวินก็มาได้ โฟวิน ลูกเนียง เหนียงคอ โอ้โหเสียงเลย นี่เสียงอะไรเสียงเลื่อยเสียงอะไร ตัดหญ้า นี่ไม่ถากหญ้าละ จอบไม่หาไม่ใช้ละ โอ้ ตัดหญ้าตัดหญ้า ปิดกล้องก่อน เดี๋ยวเราไปถ่ายเขา เป็นปัญหากันอีก
และแล้วเราก็เดินทางต่อครับอ๋อเรามองดูข้างทางนี้ก่อนว่าโอ้ ดินดีจังเลย ดินไปดูสภาพดินเป็นดินทรายหมดจนดินเหนียวเหมาะแก่การปลูกข้าวโพดแท้ๆ แม่ หาครอบครัวอยู่ที่นี่ซะละมั้งดูเรา ดินน่าปลูกลงมาจะปลูกข้าวโพดกำลังดีแต่ว่าปลูกมันคงไม่ได้เรื่องเสียดายหน้าดินเพราะว่าดินเป็นดินทรายนะ ปนล้วนปนทรายเหมาะจริงๆโอ้แต่ว่าป่าไม้ลำธารก็ยังดูนะเยอะอยู่สมบูรณ์ครับคุณผลนะครับ เพราะว่าแปลว่าประเทศไทยเรานี่แหละ มันมีความสมดุลสมบูรณ์นั่นเองนู้แต่ว่าเราเป็นเกษตรกรมันตกต่ำเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยก็สอบละพันนะเนอะ เราซื้อปลูกข้าวโพดแล้วซื้อไอ้ปุ๋ยซื้อขายข้าวโพดหลายกระสอบกว่าจะได้ปุ๋ยลูกนึงพูดแล้วมันน้อยเนื้อต่ำใจจริงๆนะเกิดเป็นชาวบ้านเป็นเป็นคนชาวบ้านชาวท้องเนี่ย ถูกเอารัดเอาเปรียบสารพัดสารเพต่างๆนานา ก็ จะทำยังไงได้เรามันเลือกเกิดไม่ได้เราสึกมาเกิดเป็นโจรอีกเนาะถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่ล่ำไป คง เป็นเวรเป็นกรรมหรือก็ต้องก้มหน้า ก้มหน้าให้เขากดขี่แต่ว่าเราก็ต้องสู้นะ ทำมาหากินสู้ยังไงต้องหาอะไรสิ่งอย่างอย่างนี้อยู่ที่บ้านทางป่าบันดงดอยยังไงคอยดีหน่อย ไม่ต้องซื้อของสิ้นเปลืองโอ้อยู่ในเมืองเสียซื้อทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่น้ำไม่ต้องซื้อเลย โอ้แล้วนี่แต่เรากำลังจะเดินเข้าใกล้น้ำห้วยแล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ยมันสีเขียวคนนี่ทางซ้ายทางขวาไม่แมวลงน้อยลงห้วยดีกว่า ให้สัมผัสธรรมชาติน้อยโอ้มาแล้วมาแล้วลำห้วยสวยงามโอ้ เห็นน้ำใสสดชื่นโอ้มันงามบัลลัมปะเหลือเอาคนที่ไหนวันเนี้ย คนเนื้อเราคนกลางคนอีสานคนเนื้ออยู่โอ้น้ำตกสวยงามครับ แม่ มันงามปะล่ำปะเหลืองามชาติใบชาติเงาไอ้คนไอ้หยังไอ้ว่าใช่คนไอ้หยังน้ำไอ้หยังงามงาม มันน่าจะอาบน้ำเล่นสบายใจนะ โอ้เดินทางนี้ดีกว่าครับโอ้ดูเห็นสองฝากยังมี ไร่ของชาวบ้านครับดินสภาพเป็นดินทรายดินร่วนนะเหมาะจริงๆนะ ไถก็ง่ายอ๋อโดนไถกระโกรธหมด โอ้ยเห็นพูดถึงสภาพนี้ที่พูดถึงเรื่องยาฆ่าแมลงเรื่องปุ๋ยมาดูแล้วมันทำให้เรา ถูกเอารัดเอาเปรียบสารพัดสารเพแต่เราก็อยู่กันได้นะยิ้มแย้มแจ่มใสคน มีหนี้บ้างมี ยำให้ทำให้เรา ขวนขวายนะขวนขวายการทำมาหากินเอง อยู่เลี้ยงครอบครัวมีลูกมีเต้าก็เห็นชาวบ้านเขายิ้มแย้มแจ่มใสได้เหมือนกันนะ เห็นบางคนในเมืองดูดูดีมีสุขมีบ้านมีรถแต่ว่าหน้าตางิ้วคิ้วก็หมดเพราะว่าอะไร มีรถคิดว่าจะสบายนะไม่ใช่ว่าสบายนะแล้วก็ต้องมาเหนื่อยผู้บิดต้องมาเสียค่าน้ำมันต้องมาเสียค่าบำรุงต้องมา เสียค่าช่างดูแลแต่ละต่อทะบงทะเบียนโอ้ยมีสบายอย่างหนึ่งความลำบากตามอีกหลายอย่างวะ อยู่กับบ้านนอกคอกนาอยู่กับไร่สวนไร่นาของกินก็เก็บเอา มีปลาปลาอยู่ในลำห้วย มันก็มีความสุขไปแบบนะครับเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจไม่คิดอะไรมาก แต่ว่า ถ้าเราอยู่ในเมืองมันต้องดิ้นรนมากกว่าหลายเท่านะ หลายเท่าจริงๆเพราะเรา ต้องสู้ต้องสู้หลายสิ่งหลายอย่างจริงพูดว่าการค่าใช้จ่ายถ้ามีครอบครัวมีลูกมีขึ้นมามันก็เหนื่อยพวกนั้นอีกหนึ่งเท่า ตอนตัวคนเดียวก็นึกว่าสบายอยู่แล้วไปเที่ยวไหนเข้าป่าเข้าดอยก็ลกเข้าพงเดินป่าในเมืองก็สนุกสบายไม่ต้องมีภาระกินอะไรมีร้อยก็กินอิ่มวันนี้ถ้ามีลูกก็มีเมียคนละโอ้โหสองปาก ไม่สองมามาสองปากแค่ไหนได้อีกคนต้องปากมากก็เลย <laughs> ไม่ใช่นะ เรียกว่า มองดูแล้วโอ้ยดูธรรมชาติกับป่าเขียวครับ เวลาพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะถ้าเกิดเรามาอยู่ตาม ป่าตามเขาอย่างชาวบ้านเขาอยู่เนี่ย หน่อไม้หน้าหน่อไม้เราก็หาหน่อไม้กิน หน้าเห็ดแล้วก็เก็บกิน ผักพืชสวนผักแล้วก็สวนเป็นผักสวนครัวโอ้ มันดูมีความสุขนะครับโอ้มันอยู่กับธรรมชาติได้ฟังเสียงนกได้ฟังเสียงลมดูต้นไม้เขียว อาบลำห้วยลำธารโอ้ ใครจะมีความสุขอย่างเราแล้ว อยู่กับธรรมชาติ มีการเลี้ยงสัตว์ นิดๆหน่อยๆเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไร เลี้ยงปลา แล้วก็มีความสุขมีความสุขจะได้นะตามอัตภาพนั่นเอง เราโอ้โตตอนนี้เรามาใกล้แล้วครับใกล้ห้วย ลำห้วยที่เรามาต้องการพัฒนามานานแล้ว สวยงามมีพระเกาะแก่งหินเริ่มสวยงามขึ้นเรื่อยๆแล้ว แม่ มันน่าจะแช่น้ำเล่นซะให้สบายใจ ให้มันอุ่นซื่นใจ มันงามปะล้ำปะเลือ เมื่อพูดถึงงามปะล้ำปะเลือแล้วคนไปคนเนื้อมันงามจัดไปจัดเงาคนอตะคนหัดตายไอ้อย่างงามปะล้ำปะเหลือ งาม งามใบงามเงามันงามจนเงาเนาะนะ มันงามจะใดนะงามจนเงาจนเงาเนาะเนาะคนเฮาเนี่ย ชีวิตมันก็คนก็มีความสวยงามแตกต่างกันไปแล้วครับ แต่ว่าดูน้ำลำห้วยน้ำตกแต่ละที่ที่ไปเจอนะ ป่าแต่ละที่มันมีความสวยงามมันมี เสน่ห์คนละแบบกัน คนใต้ก็สวยเป็นดูผิว ผิว แล้วว่าผิวทองแดงดูสวยงาม หน้าตาคม สาวหน้าตาคมต้องคนใต้ คนอัธยาศัยยิ้มดียิ้มตลอดก็คนอีสาน คนอีสานเป็นน้ำใจจริงๆ คนเหนือก็มัน หน้าทนุถนอม คนภาคกลางก็มาดูแล้วมันก็อแลมแชมช้อยว้ายมาดูครั้งไหนก็งามไปหมดนะ มันแต่ว่าจะงามยังไงก็ดูดูงามที่ใจงามแน่นอน คนจะงามงามที่ใจไร้ใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยที่ตาใช่คนคนที่หน้าใช่ตาหวานเอามั่วละ <laughs> มั่วแล้วผมพูดไม่ถูกก็เดินทางต่อไปครับ เดินดูน้ำห้วยไปก่อน ฟังผมโม้ไปด้วยดูน้ำห้วยไปด้วยก็สวยงามโอ้โน่น โอ้โห มันงามแต๊แต่ งามใบงามเงา อ๋อ มันขึ้นเดะออกขึ้นกันอือหือมันเป็นทางใครนะมันทางของอะไรเนี่ย มันเป็นทางของชาวบ้านมั้งนะชาวบ้านกำลังทำสวนไร่นาเห็นรอยควายนะคงจะไปที่เลี้ยงควายข้างในนะครับ เนี่ย โอ้ยเดินตามทางก็ดูได้บรรยากาศไปอีกแบบนึง ป่าไผ่ กำลังเขียวต้นไม้กำลังเขียวเพราะว่า ฝนเริ่มตกแล้วฝนเริ่มตกทำให้บรรยากาศมันร่มดีชุ่มชื่นร่มรื่นเขียวชอุ่มไปหมด อืมเอา เอาแล้วเอาเต๋อเกิดเกะกะเอาเดินไปไหนดีวะเนี่ยไปลุย ลุยนอนโอ้ทางโล่งเถอะ ลุยครับ ทางนี้ก็ดูเป็นทางตลิ่ง แต่ว่าเรามา น้ำตกนี่นะเรามาเที่ยวลำน้ำลำห้วยแล้วจะมาเดินบนนี้ทำไมเนี่ย เออ ประสาท บอกจะมาเที่ยวลำธารแล้วลำห้วย ดันมาเดินทางนี้เอาเดินไปก่อนละอืม เอายังไงวะ มันเดินสบายก็เดินแล้วที่เดินเท่นก็เดินที่บ้านก็ได้อย่างเงี้ย สวนที่บ้าน ถึงหลายกิโล ตอนนี้เรามาเดิน นำทานลำห้วยเที่ยว ป่าเล่นน้ำด้านมาคืนเข้าสนี้โอ้ เออเอาไปว่าไงว่ากัน ลุยไปก่อน เออเอาเอาแล้ววะยิ่งขึ้นเขาไปเลยแล้วไม่เอาแล้วลงห้วยดีกว่า ไปแอวไปแอว ไปแอวน้ำ ห้วยน้ำห้วยน้ำห้วย <laughs> นี่แหละครับพอเราดู ลงดีกว่า เลย ไหลถอยหลัง ถอยหลังมาลุยครับ ไม่ไหวอะ เดินมาจะมาเที่ยวห้วยด้านขึ้นตามทางไปสนุกสนานอะไร ได้ฟังเสียงน้ำตกได้ฟังเสียงธรรมชาติเออ อาจจะมีปลา มีผักมีอะไรให้เราได้เที่ยว ไม่เอาละลงห้วยดีกว่าครับ ตกแก๊กกระกแก๊กเจอเอาละเจอแล้วก็ลงมาแล้ว โอ้โห คิดผิดขึ้นไปทำไมทางบนโอ้ยตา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 ย อกอีแป้นจะแตก จะเป็นลมโอ้ยดูธรรมชาติเนี่ย มันงามมันงามมันน่าจะพาแฟนมาเที่ยวนะ เออมันจะได้บรรยากาศชมเทวทิวธรรมชาติธรรมเที่ยวใส หาดทราย สายลมเสียงน้ำโอ้ยโรแมนติกจริงๆฮะแฟนไม่มีครับ มีมันเคยมีแต่ว่า <laughs> ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะอะไร เราอาจจะเพราะว่าเรา เราเป็นคนชอบไปเรื่อยเนาะ จะเอา อยู่มีเขาไปเดี๋ยวเขาเป็นภาระแก่เขาเองให้เขาเป็นกังวล สู้ให้เขาไป ทางของเขาเจอคนที่ดีดีกว่า คนบ้าๆบอๆของเราคงจะไม่ไหวเธอเนอะ ไปเธอสบายใจโอ้ลงแล้วด้วยนะครับ อือหือ แม่ ไม่ต้องไปไกลแล้ว ปีนเข้าปีนห้วยเมื่อวานนี้โอ้ยจะไปหาน้ำตก ดันไปสมืดตอนบ่ายไปถึงก็ตอนรีบกลับจะถึงน้ำตกอยู่ลำไรลำไรอีกนิดเดียวต้องปีนอีกสักหน่อยตลิ่งขึ้นไปก็ มันอยู่ที่สูง กลายเป็นว่าต้องรีบกลับก่อนกลัวจะมืดกลางทางครับอ๋อโอ้ยน้ำ แน่ แน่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  มันน่าจริงๆนะ โอ้โหน้ำเชี่ยว น่าเล่นจริงครับ ดูธรรมชาติซะก่อนมีผีเสื้อด้วย โอ้โห น้ำใส ลำห้วยเป็นเกาะแก่ง ก็มีพลานหินข้างบนนะจะเจอเดี๋ยวก็จะเจอพลานหิน โอ้โหดูก่อน ดูธรรมชาติซะก่อน มันหาได้ที่ไหนละเมืองในตลาดในเมือง มันมีเสียงรถเสียงลากินควัน กินออกกินคาร์บอนไดออกไซด์ เสียงรถหรือหนวกหูมาเจอนี่ธรรมชาติแท้ๆเสียงน้ำตกเสียงลมสายลม น้ำตกน้ำลำห้วยดังกระทบโอ้ เป็นธรรมชาติฮะที่เรา ได้อยู่กับธรรมชาติแล้วมันทำให้ชื่นใจ ธรรมชาติมันกล่อมเกลาจิตใจทำให้คนเรา มีสุขภาพจิตที่ดีนั่นเองนะ อาศัยป่าเขียวลำธารน้ำตกสายลมออกซิเจน ทำให้สุขภาพดีสังเกตอย่างคนต่างจังหวัดของเรา หน้าตาเขายิ้มแย้มแจ่มใส ทุกคนในเมืองหน้าตาคิ้วขมวด คงว่าชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรเพราะว่ารายจ่าย เดือนนี้กูจะเสียค่าน้ำค่าไฟผ่อนรถอีกแล้วโอ้โห งวดจะมาแล้ว แป๊บเดียวจะสิ้นเดือนแล้วส่งค่ารถอีกแล้วตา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 นี่ มาพูดถึงนี่เข้าตัวอีก <laughs> โอ้โหมีผักกูดด้วย ผักกูด มีมะเขือพวง โอ้มีสารพัดที่จะกินเออนี่ก็น่าจะน่าทำแคมปิ้งเนาะ เอาข้าว อะไรมาทำ จะหาฟืนหน้า ปิ้งปลามาหากินข้าวเออน่าจะได้บรรยากาศนะพาเพื่อนมา เอา แต่เราไม่นิยม เอาขวดเหล้ามาเที่ยวเราต้องเก็บนะพลาสติกให้ดีนะครับของขยะ เที่ยวแล้วทิ้งเป็นมลภาวะของของที่ป่าไม้เกี่ยวไม่ได้นะครับสัตว์มันจะกิน ใครมาเที่ยวก็ต้องดีคำนี้เราต้องระวังด้วยนะครับ มาเที่ยวต้องเก็บธรรมชาติโอ้ย น้ำน้ำ ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะโอ้โอเค โอ้โห มาแล้ว ต้นบอนหินโกเกกก็จะไปทำน้ำตกสักหน่อย ไม่มีไม่มีโอกาสมาน้ำตกเล่นน้ำห้วยลำห้วยลำธารน้ำตกทำน้ำตกทานไว้ที่บ้านดีกว่า สร้างบรรยากาศให้แก่ตัวเอง <laughs> เฮ้ยมีปลาขังอยู่ไหม ฮะ เดี๋ยวไปดีกว่าเดี๋ยวน้าฝนมาคงจะไปเขาได้นะ พูดถึงการ นิทานในก่อนเกี่ยวกับการเก็บปลาที่ค้างตามหนองนะวัน แต่ก่อนก็ชอบเอาขันมาใส่ปลาแล้วไปใส่ไปตามน้ำเอาคืนน้ำที่แข็งแรง ว่าลูกอ้อนตามมาเดี๋ยวนี้ ก็เห็นของห้อยเดี๋ยวคงเขาจะตกอ่ะของขวางหน่อยเดียวไม่เป็นไรปล่อยไหม เราเดินทางแล้วครับ เฮ้ยเห็นแล้วมันชื่นใจจริงๆไหมคุณเอ๋ย ชื่นใจจริงๆไหมคุณเอ๋ยว่าคณะ ดีใจแล้วที่ได้มาเพราะว่าเราไม่ได้มานานเหลือเกิน เห็นหินแล้ว แม่ มันแอบซ่อนอยู่ข้างทางนี่เอง ไม่ได้ ทำแอบซ่อนให้เขาไม่ได้สัมผัส นอกจากคนท้องที่ท้องถิ่นหรือคนคุ้นเคยจริงๆก็ได้เดินมา เราได้ยินเสียงเขาเล่าลือมีเกาะแก่งหินพลานหิน ลำห้วยใหญ่พอได้แล้วก็เลยตามมาเสียงคำล่ำลือตรงนี้ครับ โอ้โห หาซื้อไม่ได้ จะมาตั้งสำรองจะมาตั้งแก่งน้ำตกหลอกปลอมไว้ตามสวน กาแฟ แต่มันจะมาสู้ธรรมชาติที่ไร้ การตกแต่ง มันงามอยู่แล้วตามธรรมชาติ น้ำก็ไม่ต้องปั๊ม หินก็ไม่ต้องยกเป็นชั้นมันก็ตกแก่งเสียงดังกระทบโอ้ย เหมาะแท้แท้ อย่าลืมมาเที่ยวกันเด้อ ไม่รู้จักเนาะ ห้วยลำห้วยอำเภอศรีนครินทร์เองครับที่ผ่านมาก็แวะถามได้ ห้วยแม่พรู โอ้โห แม่น่าจะมีปลาไหม แม่ มาน้ำไม่คงไม่มีน้ำมันน้อยกว่ามันมีปลาอยู่ เพราะหน้าปลาน้ำฝนมันมันปลาจะขึ้นมา ปลาตัวใหญ่ปลากระบอกนี่ แต่มันจะพ้นตะคัดพวกเราประมงเขาวิ่งกันศรีนครินทร์นะโอ้โห ชื่นใจ งามปะล้ำปะเลือ งามไว้งามเงา งามจนเงา มันเงาจังไหนวะ ดูครับ ธรรมชาติ แม่นี้นี่สดชื่นเป็นพิเศษวันนี้ ไม่เหมือนกับวันก่อนที่ไปน้ำห้วยมันรกรุงรัง มันก็ได้บรรยากาศอีกคนละบรรยากาศที่นี่แก่งพลานหินเจอครับพลานหิน ยอสวยงามจริงๆครับโอ้ย ไม่ใช่พลานหินนี่หรือเปล่าไม่รู้ แค่เจอพลานหินใหญ่แล้ว นั่งเกาะแก่งน้ำห้วย ไม่นะ ผักโกดด้วยผักนี้กินไม่ได้ครับ ผักกินเมาแน่ ไม่ต้องเอาเหล้ามากินผักนี้ก็เมาแล้วโอ้ย ฟังพอได้ อืมแต่เรามาใกล้ไปเราจะเดินทางต่อ แต่ว่าใช้ได้นะ ลานหินใช้ได้ มานั่งพักแคมปิ้งกินเหล้าเฮ้ยไม่กินเหล้า <laughs> นั่งตั้งวงกินข้าวกันแต่มาถึงมากินข้าวกันนั่งแล้วก็เล่นน้ำนั่งน้ำห้วยน้ำตกน้ำตกน้อยน้ำเกาะแกง ได้บรรยากาศไปอีกแบบอ่ะ พาเพื่อน พาแฟน พูดถึงแฟนแล้วมันเสียใจจริงๆเลย อย่าพูดเลยไม่ดี อืม อืมเรานึกถึงเรื่องเก่าๆเรื่องแฟนฮะ มันแสลงหัวใจ เราเคยถูก เรื่องการรอคอยเนี่ยมันมันแสลงหัวใจนะเพราะเราเคย ถูกหลอกให้รอเขาเขาบอกเขาจะมา สามโมงเช้าสามโมงแล้วไม่รู้ว่าเขาบอกไม่แน่เราบอกสามโมงเช้าหรือสามโมงเย็น เราก็รอตั้งแต่สามโมงเช้า สามโมงเย็นเธอก็ไม่มาโอ้ย เรื่องชิบหาย โอ้แต่นี่เราผมโม้มากเลยครับ ดูน้ำก่อนน้ำแก่งธรรมชาติ ฟัง เสียงฟัง ธรรมชาติตอนนี้ก็ มานั่งพักอยู่นี่ดีกว่า ฟังเสียงน้ำตกไปพลางๆครับเพราะไม่มีอะไร นั่งพักเหนื่อย ดูน้ำตก ที่ ก็เห็นเรียกตกกับน้ำเกาะแก่งที่ลงเนี่ยก็ดูสวยงามไปอีกธรรมชาติไปอีกแบบนึง ฟังเสียงน้ำไหลการกระทบหิน แค่นี้มันก็ชื่นใจแล้วครับ ถ้าใครชอบใจนี้ก็ กดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจ ให้จะได้ทำคลิปต่อไป ออกมา ชอบใจครับแต่ยังไม่ไม่ถึงทางต้องไปอีกนิดนึง เพราะว่าเวลายังเหลือเยอะอยู่เดี๋ยวผมจะไปต่ออีกหน่อยว่า ได้ถึงอะไรนะครับของพระ
เราไม่เจอพระ แต่นั่งสมาธิอยู่ โอ้สาธุท่านจะมา มาจากไหนเนี่ย ถ่ายท่านดีไหม เนี่ยไปไกลดีกว่าไม่กล้าใกล้